สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame นะครับต่อเนื่องมาจากร้านเกมสตาร์ทนะ เมื่อ EP ที่แล้วนะครับตอนนี้ผมมาเดินอยู่ที่ห้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับทุกคนผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้ว่าตอนนี้ห้างกำลังทำอะไรนะครับอยู่นะครับณปัจจุบันก็คือมีการปรับปรุงนะครับสถานที่ครั้งใหญ่เลยนะครับทำให้ร้านที่อยู่ทางชั้นบนนะครับของเดอะมอลล์บางกะปิหรือว่าเป็นชั้นเกม Arcade สมัยก่อนนะยุค 90 เนี่ยได้ปิดนะฮะก็คือมีการปรับปรุงข้างบนนะฮะเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะครับชั้น นี่คือชั้น โรงหนังนะขึ้นไปข้างบนเนี่ย นะครับมีการกั้น นะครับทุกคน เนี่ยเพื่อนๆดูนะ เนี่ยชั้นบนนะฮะมีการกั้นไม่ให้ขึ้นนะครับซึ่งใครจะขึ้นไปดูหนังนะต้องเข้าเนี่ยฮะ ต้องไปที่บันไดฝั่งหน้าร้านมินิโซนะครับก็จะขึ้นบันไดเลื่อนฝั่งนู้นไป นะครับเนี่ยฮะก็เดินตรงไปทางฝั่งนู้นเรื่อยๆนะครับก็จะเจอบันไดเลื่อนทางขึ้นเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูว่ามีอะไรข้างบนตอนนี้นะครับแล้วก็ปิดโซนเนี่ยปิดตรงไหนบ้างนะครับ ร้านพี่น้องนะที่ EP ที่ผ่านมาเนี่ยถูกย้ายลงมาที่ชั้น 2 ของห้างนะครับใกล้ๆกับธนาคารกสิกรไทยนะครับก็เคยอยู่ข้างบนนะเป็นชั้นด่านฟ้านะครับตอนนี้ก็เหมือนมีการจัดสรรสถานที่นะซึ่งหลังจากที่ผมได้พูดคุยกับพี่น้องนะครับแห่งร้านเกมสตาร์ทแล้วเนี่ยผมก็ได้ มาลองดูซิลองสำรวจดูนะครับภายในห้างเดอะมอลล์นะครับก็จะเห็นได้ว่าร้านการ์ตูนนะอย่างร้านป่าการ์ตูนข้างล่างนะครับซึ่งเป็นตำนานสุดๆเลยของยุค 90 นะสำหรับร้านหนังสือเนี่ยตอนนี้ก็คือปิดไปแล้วนะครับก็เป็นร้านเหมือนเป็นร้านขายเครื่องนอนแล้วนะฮะตอนนี้ด้านล่างเนี่ยนะฮะส่วนชั้นบนโรงหนังเนี่ยผมไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าเมื่อกี้เขากั้นไม่ให้ขึ้นฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นฝั่งนี้กันฝั่งนี้ยังคงขึ้นได้อยู่ซึ่งเกม Arcade ตอนนี้ผมกำลังดูอยู่ก็จะมีเป็นตู้กาชากับการคีบตุ๊กตาซะมากกว่านะฮะดูนะฮะฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนไปดูชั้นบนนะอันนี้เรามาอยู่ตรงบันไดเลื่อนด้านหลังเนี่ยเราจะขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็คือ จะดูว่าเขากั้นตั้งแต่ตรงไหนนะครับเขากั้นตั้งแต่ตรงไหนแล้วก็มีจุดไหนที่เดินได้บ้างนะครับเดี๋ยวขอเดินดูข้างบนนิดนึงนะครับว่ามีอะไรอยู่ที่นี่บ้างนะครับ ตรงนี้ก็มีตู้ นะครับเป็นตู้ สำหรับ คนที่สนใจกาชานะครับพอขึ้นมาข้างบนนะครับในโซนตอนนี้มันจะมีแค่ครึ่งเดียวนะครับ ก็คือครึ่งของ SF Cinema นะครับข้างหลังผมเนี่ย นะครับ โรงหนังข้างหลัง SF Cinema เนี่ยตรงนี้จะเปิดอยู่ส่วนตรงนี้จะปิดนะครับทุกคนเนี่ยอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ปิดกั้นเลยครับ นะฮะปิดกั้นเหมือนจะต้องมีเหมือนจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ ห้างครั้งใหญ่นะครับผมโดยข้างบนเนี่ยตรงช่วงที่มีร้าน ขายของนะเนี่ย ก็จะปิดอย่างเงี้ยฮะเนี่ยปิดนะครับแล้วก็จะถูกย้ายลงไปนะครับเป็นชั้น1บ้างชั้น2บ้างนะครับก็จะถูกย้ายลงไปเหมือนเป็นการจัดสรรพื้นที่ของทางห้างเองนะครับซึ่ง ก็ยังคงมีร้านนะฮะ บางร้านเนี่ยที่ยังเปิดอยู่ข้างบนนะครับทุกคน นี่นะฮะ ก็ยังคงมีนะครับแล้วก็สวนน้ำก็ยังเปิดปกตินะสวนน้ำก็ยังเปิดปกติที่เห็นมาก็จะมีส่วนของทางโรงหนัง SF Cinema นะฮะฝั่งที่ติดกับด้านข้างเนี่ยนะครับถูกปิดตัวลงไปนะครับน่าจะปรับปรุงเป็นอะไรสักอย่างผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับต้องรอดูนะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารกันตอนนี้ผมเจอนะครับโซน Arcade ซึ่งไม่รู้ว่ายังมี Galaxy อยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ Galaxy ก็เป็น โซน Arcade ที่มีมานานมากๆนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น นี่ครับเกมเต้นนะครับ เกมเต้น Dance Base นะครับ Dance Base อันนี้เป็นเกมขับรถนะครับผม เกมขับรถ Overtake Storm Racing อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วนี่เป็นเกมในตำนาน ตำนานไหมไม่แน่ใจนะครับเป็นเล่นสกีครับผมอันนี้เป็นร้านเกมสตาร์ทเก่านะครับที่ได้ย้ายลงไปนะครับ นี่คือร้านเกมสตาร์ทที่อยู่ข้างบนนะเมื่อ EP ที่แล้วผมไปสัมภาษณ์พี่น้องนะครับ อันนี้เป็นร้านเก่านะครับนี่ฮะ ก็ย้ายไปที่ชั้น2นะครับข้างธนาคารกสิกรไทยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะฮะ ก็ตรงนี้ยังเป็นโซนเดิมอยู่นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง ต่อยมวย Dragon Punch นะครับแล้วอันนี้เป็นงัดข้อนะครับทุกคน เนี่ยอันนี้เกมงัดข้อครับ เกมงัดข้อ นี่ยังอยู่นะครับ นี่เลย 2015 นะครับ ปั๊มพรามนะครับอันนี้เป็นแป้นชูดบาร์นะครับแป้นชูดบาร์มีทั้งหมด5แป้นนะครับ แป้นชูดบาร์อันนี้เป็นคอนโซลนะครับของเครื่อง Play 2 Play 3 Xbox นะครับ อันนี้เป็น Galaxy ปิดไปแล้วนะครับ Galaxy ปิดไปแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโซน arcade ของห้างนะครับซึ่งตอนนี้แฟนตาซีลากูนนะครับยังคงเปิด ให้บริการปกติอยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับด้านหลังเนี่ยแฟนตาซีลากูนเป็นสวนน้ำนะแล้วก็ตรงนี้นะครับโซน arcade ซึ่งแต่ก่อน Galaxy อยู่ตรงนี้ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นคอนโซลอยู่ด้านหลังนะครับผม เป็นคอนโซลอยู่ด้านหลัง เนี่ยอันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมยังเป็นยังไงนะครับ ก็ยังคงมีคนมาเล่นนะ ยังคงมีคนมาเล่นอยู่ทุกคน นี่ Monster Eye 2 นะครับ King Kong เลย นะครับนี่ Jurassic Park เฮ้ย Jurassic Park ยังอยู่อ่ะ ทุกคน นี่ฮะ Jurassic Park เกม Jurassic Park ครับ Guitar Hero 3 นะครับยังอยู่นะ ตู้นี้ก็ถือว่าเป็นตำนานมากๆนะครับ Guitar Hero 3นะฮะ นี่ก็มีเด็กๆมาชูดบาสกันนะครับ ก็ยังคงคึกคักอยู่นะครับ เอาละครับก็ มีนะครับยังมีโยนโบลิ่งเป็นตู้ arcade นะแบบนี้นะครับทุกคน โยนโบลิ่งนะครับ เป็นตู้ arcade ก็เป็นเกมมอไซค์สุดมันนะครับซึ่งวางอยู่ทั่วไปนะครับผม เกมไรเดอร์นะครับ Burnout นะครับยังอยู่ Burnout นะทุกคน arcade ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ Burnout ยังอยู่ นี่เป็น Transformer แต่ Transformer ตอนนี้ ไม่ได้เปิดให้บริการนะครับก็ปิดไปแล้วนะครับตู้นี้ นะครับผมอันนี้ไทโกโนฮาสุจินนะครับ ไทโกโนฮาสุจิน แล้วก็มีเป็น Midnight นะครับ Maximum June นะครับเห็นไหมทุกคน คือโซนนี้ Galaxy เนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยดูดิ เนี่ยไม่มีแล้วครับเป็นแบบพื้นที่โล่งเลยนะครับ โซนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น EX10 นะครับ EX10 ที่เปิดให้บริการในส่วนของ Arcade นะครับซึ่ง ปกติเนี่ย แนวทั้งหมดเนี่ยในระนาบมือผมเนี่ยตรงนี้จะเป็น arcade ของ Galaxy ทั้งหมดเลยนะครับ arcade ของ Galaxy ทั้งหมด โดยข้างในนะครับของ EX10 เนี่ยข้างในจะมีตู้คาราโอเกะให้ร้องเพลงกันด้วยนะครับก็เป็นแหล่งรวมของวัยรุ่นนะในช่วงวันเปิดเทอมต่างๆก็พาเพื่อนมาเล่นกันที่นี่ได้นะครับก็นับว่ายังมีโซน arcade ในห้างเดอะมอลล์บางกะปิอยู่นะครับซึ่งเมื่อกี้นะครับผมขึ้นมาไม่ได้นะครับผมเพราะว่าบันไดเลื่อนทางฝั่งนี้เขาปิดนะครับทำให้เราขึ้นได้แค่ฝั่งเดียวคือฝั่งด้านหลังเลยนะครับขึ้นได้แค่บันไดเลื่อนเดียวแล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่เป็นฝั่งของห้างเองนะครับก็คือฝั่งโรงหนัง SF Cinema นั่นเองที่ขึ้นได้นะครับส่วนบันไดเลื่อนที่ขึ้นไม่ได้ก็คือบันไดเลื่อนทางฝั่งพลาซ่านะครับซึ่งใกล้ติดริมห้างอีกฝั่งหนึ่งไงก็คือขึ้นไม่ได้ปิดไปอันหนึ่งนะครับทำให้เรานั้นขึ้นมาได้ แค่2จุดเท่านั้นนะครับก็โซนเด็กเล็กปกติเนี่ยก็ยังเปิดอยู่นะก็ยังเปิดอยู่แต่ว่าในส่วนของร้านต่างๆยุคก่อนนะที่ตรงนี้เปิดอยู่เนี่ยปิดหมดแล้วนะฮะทุกคนดูนะครับ นะฮะนี่ฮะปิดหมดแล้วนะครับอันนี้คือเดอะมอลล์บางกะปินะ เพื่อนๆท่านไหนผ่านมาปุ๊บมากอคลิปผมนะมาเจอตรงนี้อันนี้คือเดอะมอลล์บางกะปินะครับ นะฮะลองดูนะฮะก็คือ ปิดหมดเลยนะครับก็ไม่ได้ปิดไปไหนหรอกครับทุกคนปิดแล้วย้ายลงไปข้างล่างนะครับย้ายลงไปข้างล่างห้างนี่แหละซึ่งข้างล่างห้างนะครับมีจุดไหนที่หมดสัญญาก็จะออกนะครับออกไปแล้วก็ไม่ต่อสัญญาแล้วอะไรเงี้ยนะฮะอย่างเช่นร้านป่าการ์ตูนเป็นต้นนะครับแล้วก็ร้านแฟนตาเซียนะครับในยุค 90 ของเรานั่นเองที่ตอนนี้ย้ายไปแล้วนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็ มาอยู่ในโซนบ้านบอลนะครับสำหรับเด็กๆที่มาเล่นกันที่นี่ก็ยังคงเปิดอยู่นะบ้านบอลตรงนี้นะครับสำหรับเด็กเล็กนะครับเมื่อกี้โซน arcade จะเป็นเกมที่เป็นตู้เป็นเครื่องนะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นแนวเกมเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแนวของเด็กเล็กนะครับแล้วก็มีตู้คลิปตุ๊กตานะครับมีเล่นคล้ายๆกับกาชาหรือเปล่า แล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีแบบแลกรางวัลได้ด้วยนะครับมีซุ้มรางวัลอยู่ข้างหลังนะฮะก็คือมาเล่นมาลุ้นกันนะครับมีตู้คีบตุ๊กตาเยอะแยะมากมายอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีจูราสสิกพาร์คก็ยังคงให้บริการอยู่ซึ่งตู้จูราสสิกเนี่ยผมเจอมา2ตู้แล้วก็มีโซนนี้นะฮะขาดไม่ได้ อันนี้เป็น signature อย่างหนึ่งของชั้นนี้นะคือเปิดมานานมากก็คือโซนของ BNK48 นะครับ เนี่ยนะฮะทุกคน BNK48 ตั้งแต่ยุคแรกเลยนะฮะตั้งแต่ยุคแรกเลยยังเปิดอยู่นะครับยังเปิดอยู่ เนี่ยฮะยังเปิดอยู่ซึ่งร้านฝั่งตรงข้ามนะครับดูร้านฝั่งตรงข้ามปิดหมดแล้วครับ นะครับนี่ฝั่งตรงข้ามปิดหมดแล้วนะปิดหมดแล้วครับย้ายสถานที่ไปหมดแล้วนะครับยังขาย snack อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับ BNK48 นะตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมนะครับสำหรับแฟนคลับนะครับหรือว่าคนที่อยากจะมาซื้อของชำร่วยนะข้างในก็ยังมีอยู่นะครับ คือคลิปนี้ เป็นช่องเกมนะครับแต่ที่ผมเดินมาเมื่อกี้ผมพาไปเดินดู Arcade นะครับผมอันนี้คือมาให้ดูบรรยากาศรอบๆนะว่ารอบๆโซน Arcade เมื่อกี้ที่เราเดินออกมาเนี่ยอะไรเปิดอะไรปิดบ้างนะทุกคนสำหรับการอัปเดตเดอะมอลล์บางกะปิล่าสุดเลยอันนี้เป็นคลิปล่าสุดเลยนะครับ เอาล่ะเราจะไปดูนะครับเอ๊ะตรงนั้นมันเดินไปไหนวะ อ๋อเดินไปหลังห้าง เหมือนออกไปลานจอดรถแล้วครับ ก็โซนโรงหนังก็ยังเปิดปกตินะทุกคน โซนโรงหนังเปิดปกติครับ ก็มี bucket กับของชำร่วยนะครับของหนังเนี่ยขายอยู่ ตรงจุดกลางเลย ทุกคนเห็นไหมฮะ เนี่ยจุดกลางกึ่งกลางนั่นนะมี เป็นที่ขายนะครับ แล้วก็มี ป้ายต่างๆนะครับสำหรับโฆษณาเชิญชวนดูหนังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Bye Bye All Evangelion นะครับทุกคน Bye Bye All Evangelion นะครับนี่เลอาสึกะนะครับชินจิ นะฮะ ครบเลยนะครับ ก็ ถือได้ว่าตอนนี้ มีการปรับรูปโฉมแน่นอนผมบอกเลยนะฮะตั้งแต่เดอะมอลล์2เดอะมอลล์3เดอะมอลล์4เดอะมอลล์บางกะปินะครับเดอะมอลล์รามทั้งหมดเลยผมเห็นทุกโซนเลยตอนนี้ปรับปรุงหมดเลยครับทุกคนหลังโควิดแน่เลยผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างจาก Sony Picture นะครับ Columbia Picture ต่างๆนะครับอยู่ข้างหลัง เอาล่ะนะครับก็ วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้สำหรับการเดินห้างเดอะมอลล์บางกะปินะฮะเอามาให้ทุกคนได้ดูคือมาเนี่ยตอนแรกผมไปสัมภาษณ์พี่น้องนะครับหากใครอยากดูสัมภาษณ์เนี่ยเป็นร้านเกมในอดีตนะครับก็สามารถไปดูได้คลิปที่แล้วนะก็คือเดี๋ยวผมจะลงคลิปของร้านเกมสตาร์ทพี่น้องลงไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลงคลิปนี้ตามหลังอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการพาขึ้นมาดูนะครับ Arcade ข้างบนชั้นบนสุดนั่นเองคลิปตอนนี้จะลงเร็วมากๆนะครับก็คือถ่ายคลิปปุ๊บเนี่ยกลับบ้านไปผมก็ตัดต่อแล้วก็เต็มลงเลยนะครับไม่รออะไรทั้งสิ้นนะครับคลิปสดใหม่แน่นอนแล้วก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ